สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรรับฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะว่าสโมสรแมนยูมั่นใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันยูโรปาลีกในซีซั่นหน้าได้แม้ว่าเซอร์จิม แรตคลิฟจะเป็นเจ้าของสโมสรนีซในลีกเอิงฝรั่งเศสก็ตามนะครับและนอกจากสโมสรแมนยูจะมั่นใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะไปเล่นในรายการยูโรปาลีกได้ทางยูฟ่าเนี่ยก็ยังให้ความมั่นใจกับสโมสรแมนยูอีกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเข้าเล่นรายการยูโรปาลีกได้นะถ้าหากว่าเซอร์จิม แรตคลิฟมาพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาสามารถบริหารทั้งสองสโมสรนี้ได้โดยไม่มีผลประโยชน์ที่ซับซ้อนนะครับก็จะพูดตรงๆเลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดสโมสรแมนยูกับสโมสรนี้มาเตะด้วยกันเนี่ยมาเตะแข่งกันเนี่ย เขากลัวว่ามันจะมีสโมสรใดสโมสรหนึ่งที่อาจจะล้มบอลนะครับก็คือเขากลัวอะไรประมาณนี้แหละมันจะส่งผลเสียต่อเชิงธุรกิจนะครับก็สำหรับกฎของยูฟ่านะครับก็คือว่าเขาไม่ให้2สโมสรที่มีเจ้าของคนเดียวกันเนี่ยเข้าแข่งในรายการเดียวกันได้โดยเขากำหนดไว้ว่ามีเพียง1ใน2สโมสรเท่านั้นที่จะเข้าไปเล่นในรายการนี้ได้นะครับโดยเขาจะพิจารณาจากอันดับของสโมสรที่อยู่ในลีกนั้นๆนะครับก็คือว่าถ้าสโมสรนิสเนี่ยได้ที่3แต่สโมสรแมนยูได้ที่4เนี่ยสโมสรนี้ก็จะได้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสโมสรนี้กับสโมสรแมนยูเนี่ยมีอันดับที่เท่ากันเขาก็จะพิจารณาจากฐานแฟนบอลสโมสรไหนใหญ่กว่ากันสโมสรไหนสร้างมานานกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดว่าพิจารณาจากฐานแฟนบอลหรือสโมสรไหนที่ใหญ่กว่ากันเนี่ยมันก็เป็นสโมสรแมนยูนะครับที่มีโอกาสจะได้ไปยูโรปาลีกมากกว่าสโมสรนิสนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางเซอร์เจมส์ แรตคลิฟกำลังที่จะพยายามหาทางออกในเรื่องนี้อยู่โดยที่เขาจะดำเนินการเองในเรื่องนี้ส่วนในเรื่องภายในของสโมสรเนี่ยก็จะมอบอำนาจให้กับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเป็นคนจัดการนะครับผมเกือบลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับได้หารือกันภายในเกี่ยวกับการที่จะทำข้อเสนอเพื่อยื่นให้กับอีวานโทนี่พิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่านะครับสโมสรแมนยูเนี่ยอยากจะเอาอีวานโทนี่เข้ามาแทนที่ตำแหน่งของอองโตนี่มาซียาวนะครับโดยทางโรมาโน่นะครับก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางอีวานโทนี่เนี่ยจะได้ความสนใจจากสโมสรอาร์เซนอลและก็สโมสรเชลซีแต่ถ้าว่าสโมสรอาร์เซนอลนี่อาจจะเปลี่ยนใจไม่เซ็นสัญญากับอีวานโทนี่เนื่องจากคดีเก่าของอีวานโทนี่ที่เคยทำไว้นะครับทางสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยกลัวว่ามันจะเป็นปัญหาต่อพวกเขาในภายหลังโดยสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็อาจจะหันไปหาโอซิมเฮม นักเตะของนาโปลีโดยว่ากันว่านะครับทางสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเสนอค่าตัวสถิติอีกครั้งโดยจะมีมูลค่าประมาณ 77.1 ล้านปอนด์นะครับในส่วนของสโมสรเชลซีนะครับทางโรโมโนเนี่ยเขาเชื่อว่าสโมสรเชลซีอาจจะไม่เซ็นสัญญากับอีวานโทนี่เพราะว่าในซีซั่นที่ผ่านมานะครับทางสโมสรเชลซีก็ได้ใช้เงินซื้อนักเตะมากมายมหาศาลเข้ามาแล้วซึ่งมันอาจจะทำให้พวกเขานั้นติดกฎ Financial Fair Play หรือกฎการเงินนั่นแหละครับแต่ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางโรมาโน่เนี่ยได้ระบุว่าถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่พวกเขาอาจจะต้องเสียเงินมหาศาลในการเซ็นสัญญากับเขาเพราะดูเหมือนว่าทางกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดอย่างโทมัสแฟรงค์เนี่ยต้องการค่าตัวของอีวานโทนี่ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์แต่สามารถต่อรองราคากันได้ซึ่งคาดว่าค่าตัวของเขาจากการต่อรองเนี่ยจะลดลงมาเหลือประมาณ40ล้านปอนด์ถึง60ล้านปอนด์นะครับก็ตามสเต็ปเดิมนะครับนักเตะคนไหนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนยูนักเตะคนนั้นจะอัพค่าตัวขึ้นมาทันทีนะครับ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเชอร์เยสนะครับที่เรามารายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูลและก็สโมสรบาร์เซโลนานะครับอาจจะยืมอัมราบัตต่อจากสโมสรแมนยูหลังจบซีซั่นนี้นะครับโดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูเนี่ยก็จะไม่ใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญากับถาวรกับอัมราบัตนะครับเพราะว่าอัมราบัตนะครับไม่สามารถสร้างผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอันที่สโมสรแมนยูเลยซ้ำยังโดนแฟนบอลแมนยูนะครับต่างล้อเลียนว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่คุ้มค่าตัวเลยนะครับกับอัมราบัตนะฮะและด้วยผลงานของอัมราบัตนะครับที่ไม่ดีกับสโมสรแมนยูเนี่ยทำให้สโมสรต้นสังกัดอย่างฟิออเรนติน่าก็เป็นกังวลว่าค่าตัวของอัมราบัตจะลดลงซึ่งมันจะส่งผลให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้กำไรกับอัมราบัตเลยและอาจจะปล่อยอัมราบัตแบบขาดทุนนะครับโดยในตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่2สโมสรอย่างบาร์เซโลนากับลิเวอร์ที่สนใจอัมราบัตมันก็ยังมีสโมสรแอตเลติโกมาดริดสโมสรเอซีมิลานสโมสรยูเวนตุสที่สนใจในตัวอัมราบัตเช่นกันนะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากอัมราบัตกลับสู่ลีกเซเรียอาเนี่ยเขาอาจจะเลือกย้ายไปสโมสรเอซีมิลานก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ TYC Sport นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูแอบหวังจะเซ็นสัญญากับอารอนอันเซลมิโนกองหลังดาวรุ่งของโบคาจูเนียร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยนักเตะวัย 18 ปีรายนี้นะครับก็คือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์เก่งสุดในประเทศอาร์เจนตินานะครับจนได้รับการตอบรับว่าเขาอาจจะเป็น new เมสซี่ก็ได้นะครับในประเทศอาร์เจนตินานะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าหลายสโมสรดังทั่วยุโรปเนี่ยกำลังส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของเตะรายนี้อยู่เสมอๆโดยหนึ่งในนั้นนะครับก็มีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ติดร่วมก๊วนเข้าไปด้วยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ครับก็ยังเหลือสัญญากับสโมสรโบคาจูเนียร์จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 ซึ่งคาดว่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโรนะครับโดยสาเหตุที่สโมสรแมนยูสนใจจะเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้นะครับก็เพราะว่าพวกเขาอยากจะดันเด็กคนนี้ให้ไปเหมือน garnacho แล้วก็คอบบี้มินูที่ในซีซั่นนี้นะครับทางคอบบี้มินูกับ garnacho เนี่ยก็ได้แจ้งเกิดกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทวิเคราะห์จาก Sport Track นะครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าถ้าแมนยูจะสร้างทีมใหม่ในซีซั่นหน้านะครับแมนยูจำเป็นต้องขายผู้เล่นออกจำนวนหนึ่งหลายคนซึ่งได้แก่ 1 casemiro 2 อองโตนี่มาซิยาว 3 อารอน วานบิสซาก้า 4 คริสเตียน eriksen 5 ราเฟล วาราน 6 วิกเตอร์ ลินเลิฟ 7 อัมราบัตและ 8 จอห์นนี่ อีแวนนะครับที่อาจจะ retire หลังหมดสัญญาในซีซั่นนี้นะครับโดยว่ากันว่านะครับการที่สโมสรแมนยูจะขายนักเตะทั้ง 8 คนนี้ออกจากทีมเนี่ยจะทำให้พวกเขานะครับได้รับเงินจำนวนประมาณ 70 ล้านปอนด์เอาไว้ในการเสริมทัพในช่วงสร้างทีมใหม่ของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Express นะครับที่เรามารายงานว่าหากสโมสรแมนยูจะเซ็นสัญญากับปีกขวาในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆนะครับเลรอยซาเน่นะครับปีกขวาของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาจะพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะดูเหมือนว่าสัญญาของซาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเหลือสัญญากันไม่เยอะเหลือประมาณ1ปีนี่แหละโดยทางสโมสรบาเยิร์นนะครับก็อาจจะต้องการขายนักเตะออกก่อนที่สัญญาของนักเตะพวกเขานั้นจะหมดลงและพวกเขาอาจจะไม่ได้กำไรอะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบฟรีๆนะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอลเลเคอร์นะครับที่ออกมารายงานว่า bruno เฟร์นันเดสเดินทางกลับมาที่สโมสรแมนยูเพื่อเก็บตัวในนัดที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าหากสโมสรแมนยูสนใจที่จะเซ็นสัญญากับราบิโอในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากสโมสรบาร์เซโลนาเพราะสโมสรบาร์เซโลนาก็ต้องการนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมีแผนที่จะให้สโมสรแมนยูกับสโมสรนีซเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับโดยแผนเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับก็คือว่าถ้าสโมสรแมนยูมีนักเตะพรสวรรค์ที่โอเคเนี่ยอาจจะให้นักเตะพรสวรรค์ตัวนี้เนี่ยไปเล่นที่สโมสรนีซและถ้าเกิดว่านีซมีนักเตะพรสวรรค์ที่รู้สึกว่าจะเข้ากับระบบแมนยูได้เนี่ยก็จะดึงนักเตะเหล่านี้มาสโมสรแมนยูนะครับประมาณว่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนยืมตัวกันอะไรประมาณนี้แหละครับมันก็อาจจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของจิมแรดคลิฟเขานะครับเพราะว่าเขาจะเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปสร้างสนามใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของจิมแรดคลิฟนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ